สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 นะครับ มิถุนายนปี 67 วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่อง วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับ ให้แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง ของงวดวันที่ 16 มิถุนายนปี 67 นะครับ เที่ยวนี้ออกวันอาทิตย์นะครับเนาะ เที่ยวที่แล้วออกวันเสาร์ เที่ยวนี้ออกวันอาทิตย์ ก็ใครชอบก็เอาไปลงทุนได้เลยนะครับเนาะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลย ตามแนวทางของคุณลุงใจดีนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิม ให้อาหารปลานะครับ ก็ชมธรรมชาติสวยๆ ชมต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วนะครับ ของคุณลุงใจดี คุณลุงใจดีเลขวิ่งแม่นนะครับเนาะ ถึงจับคู่ไม่เข้าเลขวิ่งก็ยังเดินดีนะครับ ผิดน้อยนะครับเนาะ สำหรับคุณลุงใจดี งวดที่แล้วนะครับ คุณลุงใจดีให้มาวิ่งบนล่าง วิ่ง 0 รอง 3 นะครับ วิ่ง 0 รอง 3 ก็เข้าที่ 3 นะครับเนาะ เข้าไปที่เลข 3 เป็นหลักเข้าหน่วยบนครับเนาะ งวดที่แล้ว รัฐบาลไทยเราออก 593 นะครับ คุณลุงใจดีจับคู่ให้ 01 07 08 นะครับ แล้วก็ 31 37 38 17 นะครับ เน้นเลยครับ เน้น 38 เลย เสียดายนะครับเนาะ เน้น 38 08 รัฐบาลไทยเราออก 93 นะครับเนาะ ไปไม่ถึงนะครับ ขาดไปแต้มหนึ่งครับเนาะ ให้ 31 37 38 ไม่มี 39 นะครับ ไม่งั้นนะเต็มๆครับเนาะ มี 39 เสียดาย แต่เลขวิ่งทำงานนะครับ เลขวิ่งเดินดีนะครับเนาะ ถ้างวดไหนไม่จับคู่ไม่เข้า เลขวิ่งก็ยังทำงาน สำหรับคุณลุงใจดีนะครับ ผมก็ย้ำนะครับเนาะ ถ้าใครไม่ชอบที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้ เอาไปหาประกบคนอื่นได้เลยนะครับเนาะ ได้มาจากสำนักไหนก็แล้วแต่ หรือทำเองอะไรประมาณนี้ เอาไปประกบได้เลยนะครับ พอเลขทำงานดีเนาะ เลขวิ่งทำงานดี ผิดน้อยนะครับ ผิดน้อย คุณลุงใจดีนะครับเนาะ ได้ดีๆเด็ดๆมาจากไหนก็แล้วแต่ ไปประกบได้เลยนะครับ เลขธูปเลขเทียนเลขนั่งเอา หรือว่าทำได้เองอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ มาประกบได้เลย วันนี้ก็ให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับ ให้แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็ถ้าจดไม่ทันนะครับ ก็เหมือนที่เคยบอกนะครับเนาะ เทคนิค กด ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับ สำหรับคนที่สะดวกจด สะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ สะดวกแคป แนะนำคนสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ เผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ อยากลุ้นกับลูกกับหลานครับเนาะ แคปไม่เป็นประมาณนี้ ก็จะได้จดทันนะครับ งวดนี้นะครับ คุณลุงใจดีให้วิ่งบนล่างนะครับ วิ่ง 9 รอง 7 วิ่ง 9 รอง 7 นะครับ คุณลุงใจดี จับคู่นะครับ เหมือนเดิมครับเนาะ ให้ 7 คู่เหมือนเดิม ให้ 91 92 93 94 71 72 แล้วก็ 73 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ คุณลุงใจดีให้มาบนล่างนะครับ วิ่ง 9 รอง 7 จับคู่ 91 92 93 94 71 72 แล้วก็ 73 นะครับ 9 อีกแล้วนะครับเนาะ 9 เดินดีมากเลย สงสัยคุณลุงคิดว่า 9 น่าจะยังเดินต่อนะครับเนาะ 9 น่าจะเดินต่อ สงสัยคุณลุงบอกว่า น้ำกำลังเชี่ยว อย่าเอาเรือไปขวางประมาณนี้นะครับเนาะ 9 เดินดีมากนะครับเนาะ 9 เดินดีมาก งวดก่อนนู้นก็ 90 นะครับเนาะ 690 แล้วก็บอก 593 งวดนี้จะมา 9 อะไร ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ที่แน่ๆ คุณลุงใจดีให้มา 93 อีกนะครับ เป็นเลขตัวเดิมนะครับ เป็นเลขตัวเดิม คุณลุงใจดีบอกว่าได้อย่างนี้ ก็เลยเอามานะครับเนาะ ตัดออกก็เสียดายนะครับเนาะ ก็เคยมีนะครับ ออกแล้วออกได้อีก ใครจำเลขที่งวด 272 กับ 872 ได้ไหมครับ ไล่ๆ กันเลย แล้วก็งวดที่ 106 ออกติดต่อกันสองงวดเลยนะครับเนาะ ซ้อนเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ งวด 83 ก็ออก 83 บน ออก 83 ล่างอีกประมาณนี้ ยังจำไม่ลืมนะครับเนาะ จะจำว่างวดไหน จำไม่ได้เป็นงวดไหนครับ แต่ว่าผ่านมาปี 2 ปีนะครับเนาะ ออกมาแล้ว ก็ชอบก็ไปจัดได้เลยนะครับเนาะ เจ็ดคู่นี้นะครับ คุณลุงใจดีให้เน้นไปที่ 92 93 72 73 นะครับ 92 93 72 73 เน้นให้สี่คู่นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ ใครชอบจัดได้เลย ถ้าใครไม่ชอบที่คุณลุงใจดีเน้นให้ก็เอาคู่อื่นได้นะครับ 93 ออกแล้วไม่เอาดีกว่าลุง เอา 91 ดีกว่า 94 ดีกว่าก็จัดเลยนะครับเนาะ 91 92 71 72 73 นะครับ จัดไปนะครับเนาะ ส่วนตัวชอบนะครับเนาะ ผมชอบหลัก 7 นะครับเนาะ ชอบเหมือนคุณลุงนะครับ จะชอบหลัก 7 หลัก 9 งวดนี้ไม่ค่อยชอบนะครับเนาะ เพราะมาสองงวดแล้ว งวดนี้ไม่แน่นะครับ อะไรเกิดขึ้นได้เนาะ แต่ผมชอบหลัก 7 ของคุณลุงนะครับ เพราะว่าตรงกับของตัวเองครับเนาะ <laughs> 71 72 ตรงกับบ่าวสารคามนะครับ บ่าวสารคามเน้นด้วยนะครับ 72 เน้น 72 ของบ่าวสารคามก็เน้นตรงกันเลย แต่ 73 บ่าวสารคามไม่มีนะครับ แต่คุณลุงมี 73 ก็เป็นเลขที่ออกบ่อยเหมือนกันครับเนาะ 71 73 ออกบ่อย ก็ใครชอบหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเนาะ ของคุณลุงใจดี ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะ วันนี้ก็ปลดล็อกให้ได้นะครับ ให้ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ บางคนไม่ถูกหวยข้ามปีก็วันนี้ให้ปลดล็อกให้ได้ ซื้ออะไรก็ขอให้ถูกนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงิน ส่วนคนถูกก็ถูกบ่อยนะครับเนาะ ถูกบ่อย ถูกแทบทุกงวดก็มีนะครับเนาะ บางคน คนไหนคนโชคดีดวงดีนะครับ โชคคนเราไม่เหมือนกันนะครับเนาะ คนไหนดวงดีก็ถูกหวยบ่อยนะครับเนาะ ทำไงก็ถูก ซื้อยังไงก็ถูกนะครับ คนดวงดี ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆ รวย เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ